นิสัย เก้า ข้อที่คุณต้องเลิกทำในช่วงนี้ ถ้าไม่อยากติดโควิด เมื่อคุณดูคลิปนี้จบนะครับ คุณจะได้รู้ว่าบางทีที่หลายคนเนี่ยเขาพลาดติดเชื้อโควิดกันไป มันเป็นเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งก็คือ เวลาออกไปนอกบ้านเนี่ยจะชอบเผลอมือมาแคะจมูก ขยี้ตา หรือว่าเช็ดปากด้วยมือ ให้เตือนตัวเองเสมอนะครับว่าก่อนเอามือสองข้างมาที่หน้าเราเนี่ยให้ล้างก่อน ข้อที่สองนะครับก็คือเวลาออกไปนอกบ้านไปเจอคนแล้วก็คุยกันนะครับ ก็ชอบเผลอดึงแมสลงมาที่บริเวณใต้คางหรือที่บริเวณคอ ให้เตือนตัวเองเสมอนะครับว่าอย่าเปิดจมูกและปากในที่สาธารณะ ข้อที่สาม ใช้มือขยับหรือว่าจับแมสบ่อยๆระหว่างวัน โดยจับที่ด้านหน้าของแมส อันนี้ห้ามทำเพราะว่าด้านหน้าของแมสเนี่ยเป็นด้านที่สกปรกและมีเชื้อโรคติดอยู่ได้ ข้อที่สี่ คือใส่แค่ face shield โดยที่ไม่ใส่แมส face shield เนี่ยเขาทำมาเพื่อส่งเสริมการป้องกันเฉยๆ แต่ไม่ได้ทดแทนการใส่แมสนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่แมสแล้วใส่ face shield เสริมอีกชั้นหนึ่งนี่ถือว่าโอเคครับข้อที่ห้า การชอบเผลอเอามือสองข้างเนี่ยจับนู่นจับนี่บ่อยๆระหว่างวัน เช่นราวบันไดเลื่อน หรือที่จับบนลิฟต์ครับ เพราะฉะนั้นให้ฝึกเก็บมือสองข้างนะครับ หรือถ้าจำเป็นต้องจับจริงๆ ก็ล้างมือทันทีนะ ข้อที่หก การใช้ของร่วมกันกับคนอื่น หรือว่าให้คนอื่นยืมใช้ของของเรา เช่นโทรศัพท์มือถือ ก็เป็นอีกช่องทางการแพร่ระบาดที่เจอได้บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีก็ของใครของมันไปก่อน ข้อที่เจ็ด คือการเอามือมาจับเงินทั้งเหรียญและธนบัตรแล้วไม่ล้างมือทันที เจ้าเงินที่เราใช้งานเนี่ยมันผ่านมือคนใช้มาแล้วกี่คน ถ้าไม่ล้างมือก็ลองคิดดู ข้อที่แปด การกลับบ้านแล้วไม่อาบน้ำ ไม่สระผม ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นการเพิ่มความเสี่ยงการนำเชื้อนอกบ้านเนี่ยมาให้คนที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นห่วงคนที่บ้าน พอกลับบ้านแล้วอย่าลืมอาบน้ำ สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ และข้อที่เก้า การชอบเผลอหยิบจับของกินเข้าปากโดยที่ไม่ล้างมือก่อน ผมแนะนำเลยนะครับว่าก่อนหยิบจับอะไรเข้าปากเนี่ยให้ล้างมือทันทีเลย และใครที่ชอบเผลอทำเก้าข้อนี้นะครับ ก็บอกตัวเองตลอดเลยว่าโควิดนะ โควิดนะ ถ้าเผลอคือติด ถ้าเผลอติดเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราที่เดือดร้อนอยู่คนเดียว อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนและคนที่คุณรักนะครับ เราจะได้อยู่รอดและปลอดภัยจากโควิดกัน
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพี่ก็ได้รับรายงานว่า น้องของเรามีผู้ติดเชื้อเป็นรายที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ศาลปกครองชำนาญการอยู่กลุ่มออกหมายของศาลปกครองกลางนะครับ ก็ทราบผล การติดเชื้อโควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานี้ตอน ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็ไทม์ไลน์ของน้องนะครับก็พี่จะให้พวกเราช่วยดูว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ก็ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมนะครับ ก็มาทำงานที่กลุ่มออกหมายที่ศาลปกครองกลางที่ชั้นหกนะครับ มีการสแกนหน้าที่ชั้นหนึ่งตรงรับฟ้องนะครับ มีการติดต่องานเฉพาะคนในกลุ่มนะครับแต่ว่ามีการรักษาระยะห่างตามมาตรการของเราอยู่นะครับ ช่วง สิบเอ็ดโมงครับก็ไปส่งรายงานประจำวันที่กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับของศาลปกครองกลางที่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทานข้าวที่โต๊ะทำงานคนเดียวนะครับ ส่วนพอมาวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับก็อยู่บ้านแถวบางคูวัดปทุมธานีนะครับ ทานอาหารก็สั่งอาหารทางออนไลน์นะครับ ช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ นะครับกรกฎาคมนะครับก็ work from home อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าแฟนก็ป่วยนะครับมีอาการไม่สบายอยู่นะครับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะครับช่วงตีสี่นะครับ ตัวน้องเองแล้วก็แฟนก็ไปรอคิวตรวจ สวอปที่โรงพยาบาล World Medical นะครับโดยที่ไปโดยรถส่วนตัวนะครับก็สวมหน้ากากตลอดเวลานะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิวนะครับตอนนั้นนะครับก็รู้สึกมีไข้ตัวร้อน สามสิบเจ็ด องศานะครับก็ไปทั้งสองวันเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิวในการตรวจนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนตีสี่ก็ ไปรอคิวตรวจนะครับกว่าจะได้ คิวก็ตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ช่วงบ่ายโมงครึ่งก็เดินทางไปตรวจ สวอปโดยวิธี Drive Thru นะครับที่โรงพยาบาล World Medical นะครับซึ่งก็ไปกับแฟนสองคนนะครับโดยรถส่วนตัวนะครับก็ตรวจเสร็จแล้วก็บ่ายสองก็กลับบ้านไปนะครับ พอวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ ไข้ลดลงนะครับแต่ก็มี น้ำมูกมีการไอนะครับ ผลยังไม่ออกนะครับก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับพอมาเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับทางโรงพยาบาลก็โทรแจ้งว่า น้องติดเชื้อโควิดทั้งคู่เลยนะครับซึ่ง ขณะนี้ก็มีอาการไข้ลดลงนะครับแต่ก็ยังมีน้ำมูกมีการไอเจ็บคออยู่นะครับก็ ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าจะมารับภายใน ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับก็ได้ได้ได้คิวที่จะเข้าโรงพยาบาลอยู่นะครับก็ขอให้ น้องรวมถึงแฟนด้วยนะครับให้ ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ที่เราเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นะครับเนื่องจากทาง ผู้ที่มาปฏิบัติงานที่อาคารของเรานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมงานของเราอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือ กลุ่มแม่บ้านรปภนะครับซึ่งก็มีการติดเชื้อกันเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ก็เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับทาง สำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้ดูแลมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่ ทุกคนนะครับ ทั้ง สามกลุ่มนะครับก็คือเจ้าหน้าที่รปภ.และแม่บ้านนะครับที่ปฏิบัติงานทั้งสามอาคารเลยนะครับก็คือทั้ง อาคารศาลปกครองที่แจ้งวัฒนะนะครับรวมไปถึงอาคารเช่านะครับที่เซ็นทรัลนะครับแล้วก็ อาคารบริหาร ของกสท.นะครับก็ให้ เข้าตรวจคัดกรองให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อที่จะได้ค้นหาแล้วก็แยกคนติดเชื้อแล้วก็กลุ่มเสี่ยงสูงนะครับก็ผลการตรวจ ผู้ร่วมงานของเรานะครับที่เป็นแม่บ้านรปภ.นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับก็รวมทั้งที่ทางในส่วนที่สำนักงานศาลปกครอง เราเป็นผู้ว่าจ้างแล้วก็บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์เป็นผู้ว่าจ้างนะครับทั้งสองส่วนนะครับ ก็จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยรายด้วยกันนะครับ ผลเป็นบวกเจ็ดรายนะครับแล้วก็ผลเป็นลบแปดสิบเจ็ดรายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจรอผลอยู่อีกหกรายนะครับ ในส่วนของแม่บ้านนะครับก็รวมทั้งสองสัญญาเช่นเดียวกันนะครับก็จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่รายนะครับก็จะรวมถึงแม่บ้านชั่วคราวนะครับที่มาทำงานแทนแม่บ้านที่ถูกกักตัวไปด้วยนะครับ ก็ผลเป็นบวกทั้งสิ้น สามรายนะครับแล้วก็เป็นลบอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดรายนะครับก็อยู่ระหว่างไปดำเนินการตรวจและรอผลอยู่อีกสี่รายนะครับ อีกส่วนหนึ่งนอกจากทีมแม่บ้านรปภ.ของเราแล้วนะครับผู้ที่มาปฏิบัติงานที่อาคาร ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นทาง บริษัท Marginal นะครับซึ่งเป็น ทีมช่างที่มาดูแลระบบ อาคารของเรานะครับก็ทั้งหมด สิบหก รายครับผลเป็นบวกสามรายด้วยกันนะครับแล้วก็ผลเป็นลบอยู่ที่ สิบสาม รายนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าทั้งสามกลุ่มนะครับก็คือจำนวน สองร้อยยี่สิบ รายนะครับ ตรวจ ทราบผลแล้ว สองร้อยสิบ รายนะครับมีผลเป็นบวกทั้งสิ้น สิบสาม รายนะครับมีผลเป็นลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจและรอผลอยู่อีกสิบรายนะครับแล้วก็มีผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกันเป็นวงที่หนึ่ง ก็ให้กักตัวอยู่จำนวน สิบแปด รายนะครับก็จะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับแล้วก็เมื่อครบกำหนดแล้วก็จะต้องทำการตรวจหาเชื้อซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้พี่ก็ต้องขอบคุณทีมงานน้องๆสำนักบริหารทรัพย์สินมากๆเลยนะครับที่ช่วยกันดูแลแล้วก็ ใช้มาตรการต่างๆนะครับ ให้กับ ทีมบุคคลที่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่ที่ ศาลปกครองของเรานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บุคลากรของเราโดยตรงแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมงานของเรานะครับก็ขอบคุณทีมงานของสำนักบริหารทรัพย์สินนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับทีมงานที่ทำงานด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่พี่ก็พูดถึงไปแล้วสำนักบริหารกลางนะครับตั้งแต่ฉีดวัคซีน ถ้ามี น้องเราที่เป็นผู้ป่วยก็ต้องพยายามประสานหาโรงพยาบาลนะครับสถานพยาบาลที่จะต้องให้น้องเข้ารักษาตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ยังมีทีมของสำนักประชาสัมพันธ์นะครับที่เนี่ยครับที่พี่อัดรายการทุกวันนี้นะครับบางทีก็อัด เย็นค่ำอยู่น้องๆก็ต้องคอย มาดำเนินการเพื่อที่จะได้ ตัดต่อไปเพื่อที่จะ ไปออกรายการ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราเนี่ยนะครับให้ เป็นการสื่อสารให้กับพวกเราในวันรุ่งขึ้นต่อไปก็ทำอย่างนี้กันทุกวันนะครับแล้วก็ ศูนย์ เอ ซี ซี ก็ได้ทีมของสำนักประชาสัมพันธ์นะครับที่ได้ช่วยกันทั้งในเรื่องของการทำข้อมูลนะครับในเรื่องของการประสานงานแล้วก็ในเรื่องของการ สื่อสารกับพวกเราตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ทุกคนก็ทำงานหนักกันมากเลยนะครับแล้วก็ที่อีกทีมหนึ่งนะครับที่พี่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับก็เพื่อที่ทำให้ระบบ ไอ ที ของเราทำงานได้ตลอดเวลานะครับก็ทีมนี้ก็ standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับก็คือทีมที่เราเรียกย่อๆกันว่าสวสนะครับก็คือสำนักวิทยาการสารสนเทศนะครับซึ่งทีมนี้ก็ทำให้พวกเราสามารถที่จะ work from home ได้ work from anywhere ได้มีการประชุมมีการ ติดต่อประสานงานในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆทั้งของการพิจารณาคดีรวมถึงการทำงานฝ่ายสนับสนุนของเรานะครับก็ รวมไปถึง อีกหลายๆหน่วยนะครับที่ช่วยกัน ร่วมมือกันอย่างดีตลอดเวลานะครับแบ่งเบากันภารกิจไหนที่เพื่อนๆทำงานกันหนักแล้วเราก็ช่วยกันแบ่งเบานะครับก็ฝากพวกเรานะครับทุกหน่วยงานของเราเป็นส่วนสำคัญของศาลปกครองทั้งสิ้นนะครับก็ และอย่างน้อยๆนะครับก็ มอบสิ่งดีๆเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับซึ่งสิ่งดีๆที่เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ดีที่สุดนะครับก็คือ สิ่งที่พี่ฝากพวกเราเอาไว้นะครับว่า มาใช้เวลานิดนึงนะครับในการช่วยกันทำคลิปหนึ่งนาทีนะครับส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทย ให้ผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากทุกหน่วยงานด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ถือโอกาส มอบ ของขวัญนะครับให้กับทางสำนักบริหารการเงินและต้นทุนนะครับที่ได้ส่ง คลิปส่งกำลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยมานะครับที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับก็ พี่ก็ขอมอบเป็น รางวัลพิเศษของพี่แล้วกันนะครับก็ เป็น ลอตเตอรี่ที่จะให้กับน้องๆนะครับไป ลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับว่าเผื่อมีโชคนะครับก็จะได้ ได้รางวัลใหญ่กันนะครับก็อันนี้ มอบเป็น ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับก็ เป็นไปตามที่เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับก็ ส่งมอบทางแบบ New Normal นะครับไม่ต้องมา รับด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าส่งผ่านทางรายการนี้ก็แล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากพวกเราให้กำลังใจนะครับบุคลากรทางการแพทย์ ทางสาธารณสุขนะครับและผู้เกี่ยวข้องต่างๆนะครับรวมไปถึงครอบครัวประเทศไทยด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรงนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรา มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
เหนื่อยล้า หวั่นไหว ทุ่มเทสุดหัวใจสายตัวแทบขาด ตรงหน้า มีโรคร้าย จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อนล้า อยากมีใครซับน้ำตาได้ไหม เจอหน้าครอบครัวตัวเองแต่กอดกันไม่ได้ ปวดใจสิ้นดี จะมีใครเข้าใจ แต่อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ